สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาเรามารู้จักไดชาร์จกันนะครับ ประมาณนี้นะครับรูปของไดชาร์จนะ มีขั้ว G มีขั้ว มีขออภัยครับมีขั้ว B มีขั้ว ไอ จี มีขั้ว S มีขั้ว L เราจะมาศึกษากันนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับ วงจรของเขา แล้วเราจะมาเริ่มแรก จากแบตเตอรี่นะครับจากแบตเตอรี่ก็ไฟสิบสองใน จากแบตเตอรี่ใน บิดสวิตช์กุญแจ on นะครับไฟแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์จะจะผ่านตัวนี้มา แล้วก็ผ่านฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์มาที่ มาที่นี่ครับ มาที่หลอดไฟแล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็มา ขาหนึ่งกับขาสองปกติก็ติดต่อต่อกันนะครับแล้วก็มาลงกาวที่ตรงนี้ ไฟตัวนี้สว่างนะครับ อันนี้คือ คือ ขณะบิดสวิตช์ on นะครับต่อมา เมื่อ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ไฟ ไฟจากนี่ครับ มานี่ ไฟจากนี้ ไฟจากสวิตช์กุญแจก็มานี่ครับ มาเข้าตรงนี้ครับเข้าขาสองออกขาหนึ่ง วิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งมาตรงนี้มาขดลวดโรเตอร์นะครับ เมื่อ โรเตอร์หมุนครับ สายพานหน้าเครื่องหมุน หมุนพาโรเตอร์หมุนก็ไปตัดกับขดลวดสเตเตอร์ตรงนี้นะครับ การขดลวดสเตเตอร์สาม สามขดนี้ อันนี้คือตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้วาดไม่สวยนะครับ ขดลวดสเตเตอร์เนี่ยครับก็จะผลิตไฟออกมา ผ่านไดโอดมา เป็นกระแสตรงอันนี้ ขดลวดสเตเตอร์เนี่ย ผลิตไฟออกมา เป็นสนามแม่เหล็กผลิต ยุบตัวพองตัวเกิดสนามแม่เหล็กยุบตัวพองตัวผลิตไฟ เอ ซี มา ไฟกระแสตรงแล้วก็มาผ่านไดโอดสี่ตัวนี้ครับ มาผ่านไดโอด rectify นะครับ แล้วแต่ผู้ออกแบบจะมีกี่ตัวแล้วก็ มาตรงนี้ครับ ไฟจะได้สิบสองโวลต์ถึงสิบห้าโวลต์นะครับ นะครับวิ่งมานี่ วิ่งมานี่ครับ วิ่งมานี่ แล้วอีกส่วนหนึ่งครับ อันนี้คือ วิ่งมานี่ วิ่งมานี่เพื่อมาเก็บประจุนะครับเพื่อมาเก็บประจุตรงนี้อีกส่วนหนึ่งครับ ก็วิ่งมาตรงนี้มาตรงที่ขาสามเนี่ย ไฟ อีกอีกส่วนหนึ่งของตรงนี้ครับขดลวดสเตสเตเตอร์เนี่ย ก็วิ่งออกมาตรงนี้มา มาผ่าน แอล หนึ่ง ลงกาวชุด แอล หนึ่ง เนี่ยครับ อันนี้ชุด แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ทำงานเป็นสนามแม่เหล็ก ก็ดูด หน้า contact หน้าสัมผัสตัวนี้ลงมาต่อที่ขาสามครับ ไฟอีกส่วนหนึ่งก็วิ่งเข้ามานี่วิ่งเข้ามานี้ วิ่งขาสามออกขาหนึ่ง แล้วก็ ไฟส่วนหนึ่งก็วิ่งเข้าไปนี่ครับ ไฟสิบสองโวลต์ถึงสิบห้าโวลต์ก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ มาตรงสายไฟนี่ครับมาตรงขั้วขั้วไฟ อีกอีกขั้วหนึ่ง สิบสองโวลต์ถึงสิบห้าโวลต์ฝั่งนี้ก็สิบสองโวลต์ถึงสิบห้าโวลต์ก็ไฟก็ดับนะครับไฟก็ไม่ไม่ไม่สว่างนะครับถ้าสว่างถ้าเครื่องยนต์ติดเนี่ยถ้าเครื่องยนต์หมุนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวนี้สว่างเนี่ยครับ แสดงว่าระบบชาร์จมีปัญหานะครับ เครื่องยนต์วิ่งรถวิ่ง ตรงนี้ต้องดับนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ดับแสดงว่ามีปัญหา อีกไฟอีกส่วนหนึ่งก็ สิบสองโวลต์ก็วิ่งเข้ามานี่ครับเข้า L เข้า แอล สอง ครับลงกาว ดูดหน้าสัมผัสจาก จาก สองมาสามนะครับขาสามกับขาหนึ่งต่อกันนะครับ ไฟ สิบสองถึงสิบห้าโวลต์ก็วิ่งเข้ามานี้ครับวิ่งเข้ามานี้ผ่าน R ตัวนี้ ลงกาวนะครับ ขดลวดสเตเตอร์เออขออภัยครับขดลวดโรเตอร์ก็ไม่มี ไม่มีไฟ มาเลี้ยงก็เป็นแม่เหล็ก ไม่ไม่เป็นแม่เหล็กนะครับก็ผ่านขดลวดสเตเตอร์นะครับ ตัดกับสเตเตอร์นะครับก็ไม่ผลิตไฟออกนะครับอันนี้คือ ถ้าสมมุติว่า ไฟสิบสองโวลต์ไม่มา ไฟ แปดโวลต์ถึงสิบสองโวลต์ ไฟสิบแปดโวลต์ถึงสิบหก สิบห้าโวลต์ไม่มาตรงนี้แสดงว่า ไม่มาลงกาวแสดงว่า แสดงว่าไม่เป็นสนามแม่เหล็กนะครับเมื่อสนามแม่เหล็ก ขดลวดโรโรเตอร์เนี่ย ไม่เป็นสนามแม่เหล็กไฟทางออกก็น้อยลง มันทำงานชั่ว ชั่ว วินาทีนะครับ แล้ว มันก็จะทำงานอย่างนี้ครับ มานี้ต่อมา อีกสถานะหนึ่งก็คือสถานะที่ ขาหนึ่งไม่ต่อกับขาสามนะครับอันนี้คือ ไม่ต่อกับขาสามไฟ มาจากสวิตช์กุญแจนะครับมาไฟส่วนหนึ่งก็มาจากสวิตช์กุญแจก็มาผ่าน R ผ่าน R ตัวนี้ ผ่าน R ตัวนี้มาตรงนี้นะครับมาขดลวดโรเตอร์แล้วก็มาเป็นสนามแม่เหล็กเล็กๆนะครับ ผลักผลัก มา มาหมุนตัดกับขดลวดสเตเตอร์ก็ ผลิตไฟน้อยๆออกไปถ้าสมมุติว่าไฟ ทางออกเยอะ ชุด คัตเอาต์ตัวนี้จะตัดการทำงาน ถ้าสมมุติว่าไฟออกน้อย ชุดคัตเอาต์ตัวนี้จะต่อการทำงานนะครับ ต่อไฟกาสองเนี่ยกับกาหนึ่งเนี่ยจะต่อกันนะครับ อันนี้คือหลักการ และเหตุผลคร่าวๆนะครับ อันนี้ ก็ตรงนี้ชุดคัตเอาต์นะครับ เป็นการ ออกแบบอย่างชาญฉลาดของ นักออกแบบเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนช่างยนต์เมื่อก่อน เป็น เป็นคนที่ เป็นบุคคลที่ มีความรู้ความสามารถออกแบบชุดนี้ออกมา ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ครับ อันนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นโตโยต้าเนี่ยเขาจะมีสี่ มีหกตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวไดโอดชุดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Honda มันจะ มันจะมีเยอะ อันนี้ผมวาด นั้นเฉยๆนะครับ ปกติมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสอง ตัวนะครับ Honda อันนี้ Honda Freed นะครับ Honda Freed นะ ชุดนี้เป็น Honda Freed แต่ว่าชุดนี้ผมเขียน มาเฉยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ศึกษาและเรียนรู้นะครับ อันนี้คือวงจรคร่าวๆนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ